เพื่อนฟังเสียงก่อนนะครับเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะ ดังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยิน ตอนต้นคลิปเนี่ยคือเสียง เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยแล้วมันดังนะฮะ เวลาเราเลี้ยวแล้วก็ เราออกตัว ไปพร้อมกับ คืนพวงมาลัยเนี่ยมันจะดังกอกกอกกอกนะ เนื่องจากรถมันเป็นรถ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับเสียงมันเลยดัง เบาๆหน่อยแต่ว่า ถ้าอยู่ใน ลานจอดรถที่เงียบๆนะครับ แล้วเรา เลี้ยวพวงมาลัยไปด้านขวาแล้วก็ปล่อยให้ มันคืนกลับมาเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับแต่ว่าตอนที่ผมเทสเนี่ยผมเทสบนท้องถนนที่มันเสียงเยอะนะแล้วก็เสียงมันค่อนข้างที่จะ เบาหน่อยนะครับ ก็ เสียงประมาณว่า ตัวเพลามันเสียนะครับเราจะต้องถอดเพลาออกมานะรถที่เป็นแบบของวันนี้ก็คือ Toyota Camry ACV 40 นะครับ เป็นรหัสเครื่อง 2AZ เป็นเครื่อง 2004 มาพร้อมด้วยระบบ VVTi นะครับตัวนี้เป็นเพลานะครับเพลาของ Camry นะฮะ ACV 30 ACV 40 41 45 นะฮะ50 51 เนี่ย ข้างขวาเนี่ยจะเป็น2ตอนนะครับข้างซ้ายจะเป็นเพลา ท่อนเดียวนะครับ ส่วนมากผมได้รับ inbox มาจากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาสอบถามนะครับ หัวเพลาขับมันเสียเนี่ย ช่างเขาจะเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับกับ เปลี่ยนเฉพาะหัวเหมือนที่ผม รีวิวไปนะในการเปลี่ยนเฉพาะหัวเนี่ยมันทำยากนะครับมันใช้เวลาในการทำนะ คือมันต้องใช้ความอดทนนะครับคือมันต้องเจียลูกปืนที่อยู่ข้างใน5ลูกนะครับบางคันก็มี ตัวกาดของลูกปืนเนี่ยมันเจียค่อนข้างยากนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเปลี่ยนทั้งเส้นทั้งเส้นมันสะดวกสบายดีนะครับแต่ว่า เพลาเนี่ยมันเสียเฉพาะ หัวนอกนะครับหัวในมันยังใช้การได้ดีนะครับ ผมก็จะมารีวิวว่าถ้าเปลี่ยน หัวนอกเนี่ย มันก็จะประหยัดตังกว่าเปลี่ยนทั้งเส้นอันดับที่2นะ เวลาเปลี่ยนเนี่ยส่วนมากช่างมันก็จะบอกว่าให้ turn เพลาไปนะ สาเหตุที่ turn เพลาไปเพราะว่าเขาจะต้องเอาเพลาของเราเนี่ยไปเปลี่ยนหัวนอกนะแล้วก็หัวในเขาก็เปลี่ยนยางหุ้มเพลาให้เรา นะครับมันก็ แลกเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะ คนที่ใช้รถ แคมรี่นะหรือว่าใช้รถยี่ห้ออื่นนะที่บอกว่าจะต้องเปลี่ยน เพลาทั้งเส้นนะก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันไปนะจากเดิมเพลาคันนี้อยู่ที่ กรุงเทพอาจจะไปโดนเปลี่ยน เพลาที่มีเขา turn มาจากเชียงใหม่นะหรือว่าไป อยู่ตามที่ต่างๆ turn กันมานะครับนี่ครับ เวลาเราเอา ตัวเฟืองตัวในออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้มันร้อนนะครับต้องระวังร้อนมากนะครับ ผมใช้วิธีการเจียนะค่อยๆเจียมัน จนเนื้อมันบางลงนะแล้วเราก็ค่อยๆกระเทาะมันออกไปมันก็จะออกแบบง่ายๆแต่บางคันต้องผ่ามันออกไปนะเพราะว่า หัวเพลาของโตโยต้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกยากมากนะครับส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนที่หัวมันใช้เวลาทำนานนะครับ มันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้ความวิริยะนะบางที เจียมันออกมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ออกมาให้นะครับ ต้องค่อยๆสกัดมันออกไปนะครับบางครั้งเนี่ยสะเก็ดของ โลหะนี่มันกระเด็นถูกตัวเราเจ็บมากเลยนะฮะหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนหัวเพลานะครับ มันก็จะได้ ของใหม่เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนทั้งเส้นนะเปลี่ยนหัวเพลาข้อดีของเขาคือมัน save ตังค์ประหยัด ตัวเพลาของเราเรารู้ประวัติของเราว่าเราใช้ยังไงนะรถของเรานะเราไม่เคยชนไม่เคยคว่ำไม่เคย อุบัติเหตุนะเรารู้ประวัติของเราแต่ว่าหัวเพลาทั้งเส้นเนี่ยมันเป็นหัวเพลาที่เขารีวิวมานะครับ บางที มันสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้นะเดี๋ยววันหลังจะเล่าว่า วิธีการสร้างยังไงผมเคยนะฮะเคยสร้างอยู่นะฮะ เคยจ้างโรงกลึงสร้างนะเดี๋ยวมาฟังเสียง หลังจากที่เปลี่ยนเลย คลิปนี้จะเป็นก่อนเปลี่ยนนะฮะก่อนเปลี่ยนฟังเสียงก่อนนะครับ ขวานะเนี่ย นะครับหัวเพลา ถ้ามันเสียเวลาเราเลี้ยวมันเสียนะแล้วมันมีวิธีก็คือเปลี่ยนหัวเพลา ใหม่หัวนอกหัวเดียวนะแต่ว่าวิธีการทำมันทำยุ่งยากมากนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนทั้งเส้นมันเปลี่ยนง่ายนะเปลี่ยนง่ายนะครับ เด็กๆมันเปลี่ยนกันง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากเปลี่ยนหัวเพลานี่มันยากนะครับเขาจึงไม่ค่อยนิยมเปลี่ยนกัน ความมักง่ายนะฮะก็คือเปลี่ยนทั้งเส้นจะรวดเร็วกว่าได้เงินเยอะกว่านะเปลี่ยนเฉพาะหัวนี่ได้เงินน้อยนะเสียเวลานะ สุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมีเลือดออกเนี่ยผมก็ได้เลือดนะ ได้เลือดทุกครั้งนะฮะในการทำนะครับอันนี้สารภาพตรงๆนะฮะคือเขาไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเฉพาะหัวเท่าไหร่นะฮะเปลี่ยนทั้งเส้นมันสะดวกสบายดีถอดออกแล้วก็ใส่เข้าก็จบนะฮะวิ่งนะรับตังไปนะครับ อันนี้ก็มาเล่ารายละเอียดนะครับเปลี่ยนหัวเพลาเราได้หัวเพลาใหม่เปลี่ยนทั้งเส้นเราก็ได้หัวเพลาใหม่แต่ว่าได้เส้นเดิมของใครก็ไม่รู้เพราะไม่ใช่เส้นของเรานะแต่เป็นของหัวเพลาเราได้หัวเพลาใหม่ เส้นเดิมของเรา รถของเรานะครับ เงินของเรานะฮะท้ายที่สุดแล้วก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะเปิดการมองเห็นให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายสวัสดีครับผม